โอ้ย ผักตบเขาครับ ผักตบเขา ผักตบเขาก็ต้องซอยกันครับ อุ้ย เบ็ดอ่ะ โอ้โห เบ็ดปล่อยมาแล้ว
ตีไหม ตีไหม
ฮะ
ตีไหม
มีตูดไหม ตีตูดแม่งเลย
สายตูด ช่วงนี้มรสุมกำลังเข้าครับ
เอาครับ ดึงขึ้น ดึงขึ้น
ปล่อยไปให้หัวหน้าทีมหน่อย
ดึงขึ้นแล้วครับ ตอนนี้ดึงขึ้นครับ ผักตบผ่านหน้าครับผม ดึงขึ้น ดึงขึ้น
ทีหลังเราต้องเอาผ้าเขียวมาด้วย สอนเนาะ ปลาไหล
จับเบ็ดอยู่ เบ็ดตัวนี้ครับ ดึงเข้ามา
ปล่อยไปเด้อ เย็นดี อะไรน่ะ คุณทำอะไรน่ะ
ผมดึงเข้ามา ผมเสียพลังงานเยอะมากเลยนะ คือแคลอรี่แบบ แคลอรี่มันเยอะเลยนะ ฮะ
อะไรนะ
ผมเสียแคลอรี่เยอะเลย เออ เอา
โอเค
หมดแล้ว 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 นึกว่าอยากเล่นน้ำก็ไม่บอก
เฮ้ย มันของแท้ ดูข้างหลัง ดูอะไร ดู ดู ดู
พู้น กองจุลมุนครับ ดึงซอยกันบาดนี้
น้ำด่าง
มาดูฝั่งนี้ให้หน่อย กิ่งไม้ไปถึงไหนครับ
โอ้ย นู่นแล้ว
ไม่ อยู่ใกล้ๆ เนี่ย
ถ้ามันเยอะกว่านี้นี่ สงสัยจะหนักแล้ว
ติดบ่ ขาดแล้วบ่
ขาดแล้ว มันปูมันยาวมาถึงไหน
เหยียบเท้ามันด้วย
ยังนี่